สวัสดีครับมาพบกับรายการสั้นๆ EP 80 นะครับกับผม รายการสั้นๆเป็นรายการที่เอามุกสั้นๆ แก๊กสั้นๆ เรื่องราวเก่าๆสั้นๆ ที่เป็นรูปภาพในคลังรูปภาพผมนะครับมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่ง react แบบสั้นๆนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ครับก็ชื่นชอบไป ไม่ใช่ก็ฝากกดติดตามคลิปนี้ฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆในช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาฮะไปดูกันดีกว่า ขอสนับสนุนให้ ATM มีแบงค์20นะคือเวลากูจนน่ะเงินในบัญชีมี90อะไรเงี้ยขอตังกูประทังชีวิตหน่อยเหอะมึง และเป็นยุคก่อนโควิดที่มันไม่มีการโอนนะฮะ ไม่มีการสแกนมึงคิดสภาพดิ กูแม่งกินไม่ได้เลยนะมึง กูต้องแบบเฮ้ยมึงมี5บาทป่ะโอนให้หน่อย เชื่อครับขอเลยนะครับเอามีเหรียญได้ยิ่งดีกูขอเหรียญ5เหรียญบาทเนี่ยกูอยากได้มาก กูอยากหยอดตู้ไงไว้ประเด็นน่ะ เกินเอาครับรูปนี้เป็นรูปที่น่าจะเกิดจากการที่เราไปร้านอาหารตามสั่งนะครับที่เขียนว่ากระเพราหมูไข่ดาว1กล่อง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 กะเพราดาวเลยกะเพราหมูไข่ดาวอีก1กล่องและไข่กะเพราหมูไข่ดาวอีก1กล่องครับ มันก็เขียนไปที่10กล่อง ให้กูมานั่งอ่านเพื่อ อ๋อจะได้รู้จะได้จำได้ถ้ามึงแยกเงี้ยมึงช่วยแยกด้วยว่าอันไหนเอาหรือไม่เอา งงปะไม่กูงง เข้าใจได้ต้องเป็นคนแบบไหนวะเนี่ย อ๋อคนแบบไหนที่สั่งอย่างนี้แหละฮะต้องเป็นคนแบบไหนที่เซฟรูปอะไรแบบนี้ไว้วะ เอ้าก็กูชอบกูอะ งงมากครับเห็นคนยืนกินลูกชิ้นแล้วจิ้มน้ำจิ้มเยอะผมกลัวมันหยดใส่เท้าเลยเตือนไปว่าระวังโดนไอ้นะครับกระทืบไอ้เลยยังงงถึงตอนนี้ ไม่ต้องงง เราไม่ต้องงง แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องเขาด้วย แต่จะหยดเรื่องของเขา สมควรฮะ ให้เขาหยดไปเถอะ ตามนั้นละกัน สุรเดชไปหาหมอในสภาพที่หูบวมแดงน่ากลัวหมอได้ถามว่าไปโดนอะไรมาสุรเดชตอบกลับผมกำลังรีดผ้าอยู่แล้วโทรศัพท์ก็ดังขึ้นแต่แทนที่จะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาพูดผมดันเผลอหยิบเอาเตารีดขึ้นมาแนบหูนะสิหมอเลยตอบกลับโอ้เดียหมออุทานเป็นภาษาฝรั่งเศสด้วยความเวทนาแล้วก็ถามต่อว่าแล้วหูอีกข้างทำไมถึงแดงเหมือนกันล่ะ ไปโดนอะไรมาสุรเดชตอบกลับก้อยบ้านั่นดันเผือกโทรกลับมาอีกรอบมาสิหมอก็เลยรับอีกข้างหนึ่ง ตามนั้นแหละฮะ รักษาบวมแดงกันเลยหมอ แม่ทำไปได้ เป็นเรื่องราวระหว่างผอ.กับภารโรงคุยกันนะครับผอ.บอกกับภารโรงว่าอยากดูหนังจุดๆไม่กล้าไปเช่าเองจึงใช้ภารโรงไปภารโรงเลยถามว่าหนังจุดๆนี่เลือกยังไงครับผอ.บอกมึงนี่ก็เซ่อจังอะไรที่ลงท้ายด้วยสวัสดสวัสดมึงก็เช่ามาเถอะภารโรงหายไปเป็นชั่วโมงก็เช่ามาแผ่นหนึ่งชื่อว่าวิธีเลี้ยงแมวสีสวาดผอ.ไม่ต้องโทษใครนะ โทษตัวเองอ่ะ มึงสั่งไม่จบอ่ะ ยุคนั้นมันมีแค่นี้ก็ดูไปก่อนเถอะ อาจจะสงบลงก็ได้ เมื่อคุณไปเที่ยวและคุณเห็นบางอย่างกำลังจะถูกแสดง ต้องขึ้นมาที่เป็นงูไม่ใช่เหรอ ทำไมหนูน้อยตัวนี้ออกมาแทนนะ อ๋อหาไม่ทันก็เลยเอาหมามาแทน บางคนไม่ต้องเป่านะบางคนพูดมาออกจากปากเลยฮะ ไม่ใช่ออกเป็นตัวนี้ออกเป็นตัวอื่นฮะ <laughs> พูดลอยๆเว้ย เมื่อคุณซื้อลำโพงมาใหม่แล้วอยากเปิดเพลงดังๆก็เลยอัดอย่างนี้เลย ฝากถึงนะครับคนที่ชอบแต่งลำโพงมานู่นนี่นั่นเครื่องเสียงได้ดีมึงเปิดใส่หูมึงเลย มันต้องเปิดเผื่อแผ่กูไม่ต้องการ เนี่ยบางทีอาจจะได้เฮดโฟนใหม่แบบ feel what's up เสียงได้ดีเบ็ดตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บยันขี้หูมึงอะบอกเลย เมื่อคุณอยากได้พัดลมเพดาน มันคือพัดลมตั้งพื้นที่ไปถูกผูกโยนเพดาน ไง everything jingle bell มากประเทศไทย อะไรก็เกิดขึ้นได้ฮะ ถ้ากูอยากได้พัดลมไอน้ำมึงไม่เอาไอน้ำมาติดด้วยไงวะ แล้วแต่ละกันนะกู no comment เลย เมื่อคุณไม่ใช่คนขี้อายครับก็เลยไม่มีประตูให้ ขี้ตรงอ่างล้างหน้านี่แหละ มึงไม่มีประตูให้กูหน่อยเหรอ อ๋อแต่มีอาจจะแบบอาจจะแบบชำรุดทรุดโทรมอะไรเงี้ยก็เลยเป็น grand opening open door จะมีความรู้สึกแบบเฮ้ยสายตาจะมองที่เรานะ ตามนั้นละฮะ เจ้านายไปอบรมหลายวันด้วยความเป็นห่วงจึงโทรกลับมาที่ออฟฟิศเจ้านายเลยบอกว่าสวัสดีสมศรีใช่ไหมสมศรีตอบกลับใช่ค่ะเจ้านายเลยถามต่อสมศรีพวกเราสบายดีนะก็คือสบายดีใช่ไหมสมศรีตอบกลับสบายดีค่ะเจ้านายถามต่อมีปัญหาอะไรไหมสมศรีตอบกลับไม่มีค่ะตัวปัญหาไปอบรมอยู่ค่ะ เดี๋ยวจะเริ่มมีปัญหาแล้วสมศรี แม่งเอ้ย เห็นป้ายรับสมัครพนักงานขับรถเงินเดือนสตาร์ท 12,000 คิดดูแค่สตาร์ทยังได้ตั้ง 12,000 แล้วถ้าเข้าเกียร์เหยียบคันเร่งคงได้เป็นแสนเลยละมั้ง หมายถึงว่าสตาร์ทคือเงินเดือนเริ่มต้น ไม่ใช่สตาร์ทแล้วก็เข้าเกียร์หรือขับไปข้างนอกเพิ่มราคาไม่ใช่ฮะ ไม่เห็นป่ะภาษาไทยมันกำกวมคนก็เลยเอามาเล่นอย่างนี้ไง แม่ง ชื่อเรื่องขำๆณหน้าเมรุเผาศพหมอโรคหัวใจท่านหนึ่งที่โซฟาแถวหน้าสุดมีเพื่อนหมอนั่งอยู่ก่อนเริ่มทำพิธีบรรยากาศเงียบเพื่อนหมอคนหนึ่งหัวเราะเบาๆพร้อมกับรอยยิ้มสัปเหร่อสงสัยจึงถามหมอคนนั้นว่า ท่านหัวเราะอะไรหรือหมอตอบกลับผมหัวเราะที่เห็นว่าแขกนำพวงหรีดรูปหัวใจมาให้เพื่อนผมซึ่งเขาอ่ะเป็นหมอหัวใจแต่ไม่หมดเลยสัปเหร่อเลยบอกท่านดีใจแทนเพื่อนเหรอหมอบอกเปล่าผมคิดถึงวันที่ตัวเองนอนอยู่หน้าเมนนี้บ้างว่าพวงหรีดของผมอ่ะจะเป็นรูปอะไรสัปเหร่อถามกลับท่านเป็นหมอด้านใดหรือหมอตอบผมเป็นหมอสูตินารีเวช ใช่เป็นผมก็หัวเราะฮะ สุดๆไปเลย <laughs> อยากเห็นเหมือนกันว่าดอกไม้ทำได้แค่ไหนณที่ห้องคลอดแม่สามีไปเยี่ยมลูกสะใภ้และหลานชายคนใหม่แล้วพูดว่านี่อย่าหาว่าฉันหยาบคายเลยนะแต่ฉันสงสัยแค่ว่าทำไมหน้าตาเจ้าหลานคนนี้ถึงไม่เหมือนลูกชายฉันเลยลูกสะใภ้ตอบกลับว่าอย่าหาว่าหนูหยาบคายเหมือนกันนะคะแล้วถลกกระโปรงขึ้นไอเนี่ยเรียกจิมมี่นะคะไม่ใช่เครื่องถ่ายเอกสารค่ะ หรือคุณแม่ต้องการให้เขียนเอกสารถูกต้องด้วยคะ โหเผ็ดมากเลย เป็นกูไม่กล้าถามต่อไม่กล้าอยู่ต่อด้วย หมอบอกกับคนไข้ว่าตื่นตื่นตื่นคนไข้ตอบกลับปลุกผมทำไมครับหมอหมอบอกปลุกให้กินยาคนไข้ถามต่อยาอะไรครับหมอหมอบอกยานอนหลับคนไข้บอกโอ้โหตามที่เห็นนะ ให้เห็นได้แค่นี้ฮะ หมอก็เห็นผมหลับอยู่ เราจะให้กินเพื่อ อ๋ออยากให้หลับสนิทใช่ไหมครับ หมอควรกินก่อนเลยนะ เป็นอย่างไรบ้างครับกับ EP นี้ ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับ ฝากกดติดตามช่อง กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆจากช่องเรานะครับ อย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับเป็นเสนอแนะนำติชม คอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับ ฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรัก และช่องแชทที่คุณชอบ จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ขอบคุณมากฮะ